สวัสดีครับ พบกับช่องรามอินทรายานยนต์ channel วันนี้มานำเสนอรถ Honda City โฉมปัจจุบันนะครับ เป็นตัวท็อปสุดรุ่น RS สีพิเศษครับ สีแดงแก้วนะครับ มาจากโรงงานเพิ่มตังค์แน่นอนตัวนี้นะครับ ก็ออปชั่นแน่นสุดแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้มาอยู่ที่ 32,000 โล รถสวยครับ สภาพดี รถมือเดียวออกห้างครับ ไม่มีชนหนัก ชนเบา จมน้ำไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเจาะลึกทุกจุดทุกมุมให้ได้ชมกันนะครับสำหรับราคาตัวนี้ตั้งขายอยู่ที่ 565,000 บาท ประหยัดไปประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็สามารถออกรถ0บาทได้ ฟรีดาวน์ได้จริง จัดได้ทุกไฟแนนซ์นะครับ ตัวนี้ค่างวดอยู่ที่ 9,700 กว่าบาท 84 งวด 7 ปีนั่นเอง ฐานเงินเดือนสักประมาณ 19,000 บาทขึ้นไป สามารถซื้อคนเดียวจบรับรถได้เลยครับ จัดไฟแนนซ์นอกพื้นที่ต่างจังหวัดได้นะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่าย มีเสียแค่ค่าน้ำมัน 500 บาท นอกพื้นที่แค่นั้นนะครับ ส่วนเรื่องค่าจัดค่าโอนบริการฟรีนะครับ แล้วก็ใครที่อยากซื้อสดทางร้านของเราไม่มีแวต 7%นะครับ ได้ราคาตามจริง ส่วนลดยังสามารถต่อรองได้นะครับ ทั้งซื้อสดและผ่อน ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพรวมภายนอกกันก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับด้านหน้าของเขากันก่อนเลย ชุดแต่ง RS นะครับ ได้กันชนหน้าตัว RS เดิมจากโรงงานนะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นธรรมดาทั่วไปก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้า ตัวนี้เป็นไฟ LED เต็มระบบครับ แล้วก็ในส่วนของ กระจังหน้ารมดำ ปักโลโก้ RS มาให้นะครับ ชุดแต่งรอบคันอยู่แล้ว แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำ แล้วก็ตัวเสาอากาศครีบฉลามด้านหลังเป็นสีดำนะครับ ลงตัวสปอร์ตมากๆ ไม่พอเท่านั้นตัวนี้ด้านหลังตูดเป็ดตัวสปอยเลอร์หลังยังเป็นสีดำให้เข้ากับด้านหน้านั่นเอง มาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้รถสภาพเดิมทุกอย่างนะครับล้อแม็กเป็นของเดิมตัว RS เลยนะครับ ปัดเงา ขอบ 16 นิ้วนะครับ ยางคู่ตัวดอกดีดอกเต็มนะครับ และตัวท็อปนะครับในรุ่น SV ขึ้นไปก็จะได้กุญแจ keyless แบบนี้เลยนะครับ สามารถปลดล็อกกดล็อกนะครับในปุ่มตรงนั้นได้เลยนะครับ ง่ายมากๆ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ด้านหลังนะครับ ไฟเบรกเป็น LED แล้วนะครับ ชุดแต่งก็จะมีลิ้นล่างมาให้เป็นงานคล้ายๆ เหมือนกับว่า คาร์บอนนะครับหุ้มพลาสติก แล้วก็ตูดเป็ดอย่างที่แจ้งไปนะครับสปอยเลอร์หลัง สีดำลงตัวมากๆนะครับ ไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับ พร้อมใช้ โอเค อันนี้สำหรับภายนอกสภาพสีเดิมทุกชิ้นทุกจุดทุกมุมเลย นี่ฮะกุญแจ keyless ซ้ายขวา ฟิล์มรอบคันเบอร์ 60 ครับ เป็นแบบประหลอด ภาษีพรบ ปี 66 นะครับ อีกนานเลย ยิ่งโดนแดดยิ่งสวยนะครับ สีนี้จะออกเหลือบๆมุกแดงแก้ว โอเค เดี๋ยวพาไปชมตะเข็บตัวรถกันครับ ว่ารถใหม่ขนาดนี้สภาพเป็นยังไง ไปชมกันครับ เข้ามาดูภายในกันต่อนะครับสำหรับ Civic 1.0 Turbo รุ่น RS ตัวท็อปสุดนะครับ ความแตกต่างอันดับแรกเลยดูแผงข้างนะครับ ในรุ่นท็อปก็ได้มาเบาะหนัง เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับ City 1000 Turbo รุ่น RS ตัวท็อปสุดนะครับ เริ่มอันดับแรกแผงข้างนะครับ ความแตกต่างของเขาเนี่ยรุ่น RS จะเดินตะเข็บด้ายสีแดง นะครับ แล้วก็อุปกรณ์พวกฟังก์ชันนี้อันนี้ครบอยู่แล้วตั้งแต่ รุ่นตัว SV ขึ้นไปนะครับ ก็ได้กระจกพับไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับมีมาให้นะฮะถัดมาด้านในดีกว่าตัว RS นะครับ ความแตกต่างอันดับแรกที่เห็นได้ง่ายคือในส่วนของเบาะ คู่หน้าแล้วก็ตอนหลังนะครับ จะเป็นหนังผสมนะครับ ก็เป็นหนังแท้เดินด้ายตะเข็บแดง แล้วก็ มีผ้ากำมะหยี่นะครับ ผสมด้วยทำให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากขึ้น นั่งกระชับตัวนะครับ ไม่ไหล แล้วก็คอนโซลหน้านะครับพวงมาลัยของเขาก็เดินด้ายตะเข็บแดงนะฮะรวมถึงถุงเกียร์ด้วย ในรุ่นนี้นะครับ คือลงตัวเข้ากับสีตัวรถเลยนะครับ ทีนี้ในรุ่น RS เนี่ยหรือรุ่น SV ขึ้นไปก็จะได้ปุ่ม Push Start แล้วนะครับออปชันใกล้เคียง SV ฮะ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ในส่วนของ Cruise Control มีมาให้นะครับ ตัวล็อกความเร็ว แล้วก็ปรับเครื่องเสียงลดเสียงตรงนี้ครบเลยนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้จบตรงนี้เลยพวงมาลัยถือว่ายังหนังสวยมากนะครับ ยังแห้ง สะอาดนะครับ รถวิ่งน้อยฮะวิ่งอยู่เพียงแค่ 32,000 โล ไมล์แท้นะครับ เช็คศูนย์ประวัติตลอด จับคู่ด้วยเกียร์ ออโต้นะครับ CVT แบบ 7 speed นะครับ ในรุ่นตัวท็อป RS หรือ SV ขึ้นไปเนี่ยมี Paddle Shift มาให้แล้ว สามารถเล่นบวกลบ change เกียร์ได้ แล้วก็ระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ มีอุณหภูมิ จอเป็น Android เลยครับ สามารถเล่น GPS ได้นำทาง Bluetooth AUX USB ต่อได้ครบ ฟังก์ชันแน่นมากๆ และช่องเสียบนะฮะช่องเสียบพวก USB เนี่ยโหจัดจ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตอนด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวจะพาไปชม ทีนี้มาดูในส่วนของสภาพเบาะนะครับ สภาพเบาะถือว่าสมบูรณ์ 100% นะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่ยับนะฮะ แล้ว Airbag เนี่ยตัวนี้ต้องบอกว่าปลอดภัยหายห่วงนะครับ Airbag มีมาให้ถึง 6 จุด เสาอากาศด้านซ้ายขวา 2 จุดนะครับ Airbag ฝั่ง คนนั่งด้านหน้าแล้วก็พวงมาลัยมีมาให้อีก 2 จุดนะครับ ที่เหลือมีม่านด้านหลังนะครับลำโพง ถุงลมนะครับ ถุงลมด้านหลังอีก 2 จุด นะครับถือว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอนในหมู่รถ Eco Car ออปชั่นแน่นจริงๆแล้วที่พิเศษกว่านั้นในรุ่น City เนี่ยด้านหลังของเขาจะค่อนข้างกว้างนะครับนี่คือปรับเบาะด้านหน้าปกตินะฮะในส่วนของ legroom ก็คือด้านช่วงขานะครับมีพื้นที่เหลือเฟือนะฮะแล้วก็หลุมค่อนข้างที่จะลึกทำให้คนที่สูง170ขึ้นไปเนี่ยยังนั่งสบายอยู่ หัวไม่ติดนะครับถือว่านั่งได้โอเคเลย headroom ค่อนข้างเหลือเฟือ เพิ่มเติมอีกนิดนึงในรุ่น RS นะครับจะได้ผ้าหลังคาสีดำเอาเป็นว่าคุมโทนสีดำเลยครับดูอารมณ์สปอร์ตมากๆแล้วก็ขาดไปไม่ได้ครับช่อง Outlet นะครับ12 โวลต์มีอยู่2ช่องนะครับเลือกได้ตามสบายใจเลย นะโอเค มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเปิดง่ายขึ้นนะครับในรุ่นนี้สามารถกดปุ่มเด้งขึ้นได้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปเปิดด้านหน้าแล้ว ด้านหลังถือว่าโอเคครับไม่ขี้เหร่กว้างพอสมควรนะครับบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะรถคันนี้ยังไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับ รถประวัติปกติทุกอย่าง ฝั่งซ้าย นะครับเขาก็จะเดินด้ายตะเข็บแดงมาให้ เบาะจะเป็นหนังผสมกำมะหยี่นะครับ นั่งจะกระชับมากนะครับถ้าเป็นหนังล้วนๆเนี่ยมันจะค่อนข้างไหลเวลาเข้าโค้งเนาะ อันนี้จะนั่งกระชับขึ้นมาหน่อยในช่วงของด้านหลังแล้วก็ด้านข้างปีกเบาะนะครับค่อนข้างสูง ทำให้โอบรับตรงในช่วงของหลังแล้วก็ด้านข้างได้ดี นะครับอันนี้กุญแจ มี2ดอกนะครับกุญแจ keyless มี Engine Start Stop มาให้ในรุ่นนี้นะครับแล้วก็โหมด Econ ประหยัดน้ำมันเพิ่มเติม นะครับโอเคสำหรับภายในก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปชมหน้าตาห้องเครื่องกันว่าจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมได้เลยครับ ดูไปเกือบครบทุกส่วนแล้วครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาห้องเครื่องสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 1.0 Turbo นะครับก็จับคู่ด้วยเกียร์ Auto CVT 7 Speed นะฮะหน้าตาห้องเครื่องประมาณนี้ครับตัวเครื่องเดิมนะครับพวกลูกก้านข้อยังเป็นของเดิมติดรถอยู่นะฮะมีอินเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างอัตราเร่งดีมาในรอบ boost ต่ำนะครับในส่วนของหน้าตาห้องเครื่องนะครับใส clean สะอาดนะครับพวกประเก็นฝาบนเป็นของเดิมติดรถนะฮะรถยังไม่เคยผ่านการเปิดฝาสูบ นะครับในห้องเครื่องเดิมทีนี้มาดูองค์ประกอบโดยรวมของรถดีกว่านะฮะว่าเป็นยังไงบ้างในรุ่นท็อปมีเบรก ABS มาให้นะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะครับด้านหน้าหัวน็อต ไม่มีรอยถอดนะฮะซอกในเดิม ฝั่งแก้มได้เดิมนะครับ แก้มข้างฝั่งซ้ายหัวน็อตเดิมนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คเดิมโรงงานทุกอย่าง ด้านล่างนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คมีครบครับรถประวัติดีฮะรับประกันนะครับมีดูแลหลังบ้านให้2ปี 20,000 โลนะฮะสำหรับใครที่กังวลรถมือ2กลัวจะย้อมแมวมาชนหนักมาจมน้ำมานะครับไม่ต้องห่วงฮะการรับประกันหลังการขายมีมาให้ นะครับซุ้มด้านในเดิมทุกอย่างหัวน็อตเดิมทุกจุด ซอกในเดิมนะครับในส่วนของฝาโปร่งด้านขวาได้เดิมเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ซอกด้านใน ซีลขอบฝาโปร่งพวกนี้ของเดิมติดรถนะครับแผ่นผ้ากันร้อนสวยนะครับไม่ยุ่ยไม่ฉีกขาดรถค่อนข้างใหม่นะครับ อ่ะสรุปอีกทีสำหรับตัวนี้นะครับราคา 565,000 บาทสามารถฟรีดาวน์ได้จริง0 บาทได้จริงนะครับตัวนี้ ผ่อนอยู่ที่ 9,700 กว่าบาทในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับ84 งวด 7 ปีออกรถ0 บาทได้เลยนะครับก็พนักงานบริษัท มนุษย์เงินเดือนนะครับหรืออาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะครับรับเหมาก่อสร้างเกษตรกรออกได้ทุกอาชีพนะครับยังไง ลองโทรเข้ามาคุยกันนะครับสำหรับเบอร์โทรผม 0818381175 ไลน์ดีติดต่อได้เพิ่มเติมได้เลยครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะฮะอัตราดอกเบี้ยนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้น 2.79 อันนี้คือในกรณีที่ผ่อน 3 ปีกับ 4 ปีนะครับ ส่วนใครอยากผ่อนนานกว่านั้นนะครับ 7 ปีดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.29 ก็ยังไงลองเข้ามาเลือกกันนะครับสำหรับการผ่อนรายละเอียดต่างๆ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับได้แบรนด์เป็น Honda แล้วก็ในส่วนของอัตราเร่งดีมากๆนะครับเดินลึก กว้างออปชั่นแน่นนะครับประหยัดป้ายแดงไปประมาณเกือบ 300,000 บาทนะครับประมาณ 250,000 ประมาณนี้ใครที่ซื้อสดก็คุ้มมากๆนะครับไม่มีแวต 7% ไม่น้อย โอเคก็ประมาณนี้ครับการรีวิวรถใหม่ City พันเทอร์โบปี 19 นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไร สำหรับวันนี้สวัสดีครับ